สามสิ่งที่พ่อแม่สอนนะครับแล้วทำให้ลูกเนี่ยเหนื่อยและลำบากต่อชีวิต หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะลูกเนี่ยเกิดมาปุ๊บแล้วเขาเกิดมาถูกพันธุกรรมเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จเลยไหมหรือเขาถูกพันธุกรรมขึ้นมามีดวงที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จผมบอกว่าไม่ใช่ครับผมอ่านงานวิจัยเยอะมากเลยสรุปง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ลูกนะครับเห็นสิ่งที่พ่อแม่ทำได้ยินสิ่งที่พ่อแม่สอนนั่นคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเขาครับบางคนบอกว่าเป็นจากโรงเรียนผมบอกว่าโรงเรียนมีผลแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้เลยความสำเร็จส่วนใหญ่ของลูกเกิดจากที่บ้านเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่บ้านสอนหลักที่ถูกต้องเขาก็จะประสบความสำเร็จครับดังนั้นผมจะมาบอกว่าสามสิ่งหรือสามคำสอนที่ทำให้ลูกของคุณเนี่ยลำบากและเหนื่อยตลอดชีวิตคือคำสอนที่หนึ่งขยันแล้วลูกจะสบายผมบอกเลยว่าคำสอนนี้นะครับไม่เชิงว่าผิดนะครับแต่ว่าถ้าลูกคุณเข้าใจว่าแค่ความขยันอย่างเดียวจะทำให้ลูกคุณสบายได้นะครับคุณมาผิดทางแล้วเพราะผมอยากจะบอกว่าการขยันในเครื่องมือที่ไม่ถูกต้องมันไม่สามารถทำให้ลูกคุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับมันต้องขยันพร้อมกับใช้เครื่องมือที่ถูกต้องด้วยครับดังนั้นถ้าคุณอยากให้ลูกคุณได้รับแนวคิดที่ถูกต้องครับแนวคิดนั้นคือลูกต้องขยันในโอกาสที่เหมาะสมถ้าคุณพูดแบบนี้ลูกจะเข้าใจแล้วว่าความขยันต้องควบคู่กับการที่เขาต้องมองเห็นโอกาสธุรกิจใดเป็นเทรนด์ถ้าลูกคุณเกาะกระแสลูกคุณจะสามารถรวยได้ถ้าธุรกิจใดอย่างเช่นร้านกาแฟร้านอาหารเป็นธุรกิจที่กำลังจะตกเทรนด์แล้วผลสุดท้ายถ้าลูกคุณทำธุรกิจเหล่านี้ต่อให้ขยันแทบตายก็โอกาสรวยน้อยมากเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าธุรกิจที่เป็นธุรกิจปลายกระแสหรือธุรกิจที่กำลังจะตกเทรนด์ถ้าเราไปทำโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จจะเหนื่อยมากมัน red ocean มากๆดังนั้นอย่าลืมนะครับคำสอนนี้สำคัญมากลูกจะขยันและพบโอกาสเมื่อนั้นลูกถึงจะประสบความสำเร็จและเหนื่อยน้อยลงครับคำสอนที่สองคือคนรวยคือคนไม่ดีโหถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคุณสอนลูกคุณแบบนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยังไงซะลูกคุณจะไม่กล้าเป็นคนรวยเลยเพราะเหตุผลง่ายๆที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขาพยายามที่จะพูดถึงเรื่องเงินการประสบความสำเร็จการเป็นผู้ประกอบการการเป็นนักลงทุนเมื่อไหร่มันจะมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเขานึกถึงคำพูดของคนที่เขารักคือพ่อแม่เขาถ้าพ่อแม่เขาสอนเลยว่าคนรวยคือคนไม่ดีเขาจะไม่กล้าที่จะเป็นคนรวยเขาจะเป็นคนชั้นกลางไปตลอดชีวิตผมอยากบอกว่าคำสอนนี้นะเป็นคำสอนที่ตกทอดมาผมไม่แน่ใจว่าคำสอนนี้เกิดจากการที่เราดูรายการทีวีเยอะๆเห็นละครทีวีเห็นตัวโกงส่วนใหญ่เป็นคนรวยคนดีส่วนใหญ่เป็นคนจนหรือเปล่าจึงทำให้เกิดคำสอนนี้ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือเป็นคนจนคุณลองสังเกตดูความจริงก็คือมีทั้งคนดีและคนไม่ดีและเราก็เห็นเลยว่ามันไม่เกี่ยวว่าคนรวย คนจนจะเป็นคนดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีต่างหากคนดีมีเงินก็เอาเงินไปช่วยเหลือครับคนรวยมีเงินก็เอาเงินไปช่วยเหลือได้ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณเป็นคนไม่ดีคนไม่ดีเนี่ยมีเงินเยอะก็เอาเงินไปทำในสิ่งที่ไม่ดีคนจนมีเงินมาเยอะหรือน้อยก็ตามเขาเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันครับดังนั้นคนดีหรือคนไม่ดีไม่ได้เกี่ยวขึ้นกับว่าเขาจนหรือเขารวยครับมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นคนอย่างไรต่างหากครับดังนั้นห้ามสอนคำสอนนี้ว่าคนรวยเป็นคนไม่ดีนั่นคือการดับอนาคตลูกและหลานคุณไปตลอดชีวิตเพราะถ้าคุณสอนลูกคุณว่าคนรวยคือคนไม่ดีลูกคุณก็จะไปสอนหลานคุณเช่นเดียวกันครับแล้วทั้งตระกูลคุณจะมีพันธุกรรมอย่างหนึ่งคือเป็นคนจนตลอดชีวิตครับรักทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันข้อสามครับคำสอนที่สามคือบ้านเป็นทรัพย์สินรถเป็นหนี้สินผมอยากจะบอกว่าคำสอนนี้ต้องสอนใหม่ทันทีเลยเพราะถ้าคุณสอนแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยถ้าเขาเชื่อแบบนี้ถึงเวลาเขาจะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวก็ตามเขาจะซื้อบ้านแล้วเขาจะบอกการซื้อบ้านคือสิ่งที่ดีเพราะมันคือทรัพย์สิน ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณสอนแบบนี้นะครับผมอยากจะบอกให้คุณสอนใหม่ อะไรก็ตามที่ซื้อมาแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มได้เรียกว่าทรัพย์สินอะไรก็ตามที่ซื้อมาแล้วมูลค่าไม่เพิ่มเรียกว่าหนี้สินครับดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อมาแล้วคุณสร้างคุณค่ามันได้ไหมถ้าคุณมาถามเด็กๆในออฟฟิศผมเขาจะบอกว่ามือถือคือทรัพย์สินเพราะว่ามือถือเนี่ยสมมติเครื่องแพงสุดเลยนะครับเด็กในออฟฟิศเพิ่งซื้อมานะครับมูลค่า ห้าหมื่น บาทแต่ในแต่ละเดือนเขาสามารถสร้างเงินได้ประมาณ สองแสน บาทดังนั้นมือถือเขาใช้สามปีสามารถสร้างรายได้ให้เขาหลายล้านบาทได้คุณเห็นไหมครับว่ามือถือที่คนบอกว่ามันเป็นหนี้สินมันจะกลายเป็นทรัพย์สินทันทีส่วนบ้านผมยกตัวอย่างง่ายๆบ้านเนี่ยซื้อมาถ้าคุณไม่ได้ขายไปตลอดชีวิตบ้านจะต้องทาสีใหม่ทุกห้าปีต้องซ่อมแซมเปลี่ยนท่อนู่นนี่คุณเห็นไหมว่าบ้านที่คุณบอกว่ามันเป็นทรัพย์สินมันจะกลายเป็นหนี้สินทันทีเพราะมันมีแต่ดึงเงินคุณไปใช้ดึงเงินคุณไปใช้มันไม่เคยสร้างรายได้ให้กับคุณเลยครับดังนั้นคำสอนสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่นะที่จะสอนลูกอย่าสอนว่าวัตถุอะไรคือทรัพย์สิน แต่ให้สอนกลางๆเลยว่าลูกซื้ออะไรก็ได้ถ้ามันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เขาเรียกทรัพย์สินถ้าอะไรก็ตามที่สร้างมูลค่าเพิ่มไม่ได้แถมดึงเงินเราไปเขาเรียกหนี้สินแล้วลูกคุณจะรู้เลยว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาจะซื้อบ้านมาเป็นทรัพย์สินหรือเป็นหนี้สินถ้าเขาซื้อบ้านมาแล้วขายต่อแสดงว่าเป็นทรัพย์สินถ้าเขาซื้อบ้านมาแล้วเอาไว้ใช้อย่างเดียวเป็นหนี้สินแน่นอนครับรักคนไทยทุกคนนะครับสามคำสอนนี้เป็นสามคำสอนที่ผมอยากจะฝากไว้กับพ่อแม่รุ่นใหม่ทุกคนถ้าจะสอนลูกหลานให้เปลี่ยนคำสอนสามอันนี้ใหม่แล้วคุณจะรู้เลยว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก mindset ของลูกเราลูกเราจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นรักคนไทยทุกคนนะครับคำสอนดีๆเหล่านี้สามารถฟังได้จาก YouTube และ Facebook ที่ชื่อเดียวกันว่าหมอทีม Doctor Team ครับสวัสดีครับ